สวัสดีครับ ก็อยู่กับคณิตคิดสนุกวันละข้อเนาะ ก็ข้อนี้เราไม่ได้นับข้อเนาะว่าข้อที่เท่าไหร่ เราตั้งใจว่าเราจะอัดข้อที่น่าสนใจไว้เนาะ ก็ข้อนี้เป็นแคลคูลัสครับ อ่า เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะ เขาบอกว่าให้ ab เป็นค่าคงตัวเนาะที่ทำให้ฟังก์ชันนี้ มีเส้นสัมผัสที่จุด x เท่ากับ a บวก b เป็นเส้นตรงอันนี้เนาะ จงหาค่า a ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราลองพลอต fx คร่าวๆเนาะ ก็อันนี้น่าจะเป็นกราฟ fx คร่าวๆเนาะ เป็นพาราโบลาหงายเนาะ แล้วก็มีจุดต่ำสุดตรงนี้เป็น เอ่อ x ก็เป็น อ๋อ จริงๆ เราลอง diff ดูก็ได้เนาะ จากโจทย์เนาะ fx เป็น x กำลังสองลบ ax ลบ ab เนาะ แล้วก็ diff ทีหนึ่งนะครับ ก็คือ diff เทียบ x ก็เขียนแบบขีดก็ได้ ได้เป็น สอง x ลบ a เนาะ ลบ ab เป็นค่าคงที่ก็ diff ได้ศูนย์เนาะ สอง x ลบ a นะ และทีนี้ เราก็จะได้จุดต่ำสุดแล้วนะ ก็คือให้อันนี้เป็นเป็นศูนย์เนาะ ที่มันสาเหตุต้องเป็นศูนย์ก็เพราะว่า ณ จุดที่มันเป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุดนะครับ ค่าความชันมัน ความชันของเส้นสัมผัสมันต้องเป็นศูนย์เนาะ ก็จะได้เป็น a ส่วนสองเนาะ อืม แล้วก็ค่า y ค่อยหาเอา เขาบอกว่า ณ จุด x เท่ากับ a บวก b เนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า x เท่ากับ a บวก b คือมันจะอยู่ฝั่งไหนเนาะ แต่เรารู้ว่าเส้นตรงอันนี้มันจะเป็นเส้นสัมผัสเนาะ แล้วความชันมันเป็นลบหนึ่งแน่นอน ก็คือเราจะได้ว่ามันน่าจะต้องอยู่ฝั่งแบบนี้เนาะ จุดนี้ก็คือ a บวก b เนาะ a บวก b ทีนี้เราก็หาก่อนว่า a บวก b มันให้ค่า y เท่าไหร่เนาะ ก็แทน f เป็น a บวก b เนาะ ก็คือแทน x เป็น a บวก b ก็จะได้ a บวก b ยกกำลังสองลบ a a บวก b เนาะ แล้วก็ลบ ab ก็จะได้เป็น x กำลังสอง อ๋อ a กำลังสองพูดผิด a กำลังสองบวก สอง ab บวก b กำลังสองลบ a กำลังสองลบ ab ลบ ab เนาะ แล้วก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่เนี่ย b กำลังสองเนาะ สวยมาก ก็จะได้ตรงนี้เป็น b กำลังสองเนาะ ก็เราได้สองสมการเลยเนาะ ถ้าสังเกตกัน สมการแรกก็คือ ถ้าสมมุติเราแทน x จุดนี้นะ เป็น a บวก b เราก็จะได้ค่าอันนี้เป็นลบหนึ่งเนาะ ก็คือแทน x ตรงนี้เป็น a บวก b ด้วย ก็คือแบบนี้ได้ลบหนึ่ง แล้วก็อีกสมการหนึ่งคือ จุดนี้ต้องผ่านอันนี้เนาะ มาก็ได้สองสมการสองตัวแปรแก้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาสมการแรกก่อนก็คือแทนจาก f ขีด x เท่ากับ สอง x ลบ a เนาะ แล้วก็แทน x เป็น a บวก b สอง a บวก b ลบ a ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย a บวก สอง b เนาะ ก็ a บวก สอง b ต้องได้ความชันเป็นเส้นนี้เนาะ ก็คือลบหนึ่ง แล้วก็อีกสมการหนึ่งคือ coordinate จุดนี้เนาะ ต้องผ่านเส้นตรงอันนี้ ก็จะได้เป็น b กำลังสองเท่ากับลบ a บวก b บวกห้าเนาะ เขาถามค่า a ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเราต้องแก้สมการนี้เนาะ เราได้สองสมการแล้ว เดี๋ยววงไว้ให้ อืม นี่เนาะ ได้สองสมการแล้ว ก็ถ้าแก้แบบนี้เราเอา a ไปแทนแล้วแก้หา b แล้วก็เอา b มาแก้หา a น่าจะง่ายกว่าเนาะ เราก็แทนเป็น a เท่ากับลบ สอง b ลบหนึ่งเนาะ แล้วก็เอามาแทนในก้อนนี้เนาะ ก็จะได้เป็น b กำลังสองเท่ากับลบ ลบ สอง b ลบหนึ่ง บวก b บวกห้าเนาะ b กำลังสองก็จะได้เป็น b บวกหนึ่งบวกห้า ก็จะได้ b กำลังสองลบ b ลบหกเท่ากับศูนย์ b ก็จะได้เป็นสามกับลบสองเนาะ แล้วก็เราก็ไปแทนหาค่า a เนาะ a ค่าแรกที่จะได้ก็คือถ้า b เป็นสาม a ก็จะได้ลบเจ็ดเนาะ แล้วก็ถ้า b เป็นลบสอง a ก็จะได้เป็นสามเนาะ ก็คำตอบเราจะได้ว่า a เป็นลบเจ็ดกับสามเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบเนาะ ก็เราได้ค่าฟังก์ชันนี้มาเนาะ เขาให้กำหนดค่าฟังก์ชันมา แล้วก็ให้ความชันของเส้นสัมผัสมาด้วย โดยที่บอกเป็นเส้นตรงเนาะ แล้วก็บอกอีกนัยหนึ่งก็คือ coordinate ที่จุด x เท่ากับ a บวก b เนี่ย แล้ว y มันได้ b กำลังสองเนาะ มันก็ต้องผ่านเส้นตรงนี้ด้วยเนาะ เราก็จะได้สองสมการแน่ๆนะฮะ แล้วก็เอามาแก้สมการก็ไอเดียประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับผม